สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันกับเจ้าตัวเครื่อง ROG ALLY นะ มาเล่นเจ้าตัวเกม PUBG กันนะท่านผู้ชมนะเป็น PUBG ใน Steam นะฮะ ตัวนี้นะครับสามารถทำได้ดีมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชมนะทำ frame rate ได้มากกว่า 60 frame rate เลยนะครับ ดูจากมุมบนซ้ายมือนะ มันจะมีเขียน frame rate ไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายแล้วก็แปะไว้ให้นะฮะท่านผู้ชม ทำมาได้โอเคมากเลยนะครับ frame rate เนี่ยผมสรุปให้ฟังสั้นให้สั้นๆ ฟังให้ดูเลยนะฮะท่านผู้ชมนะผม setting ภาพ low ทั้งหมดเลยนะครับเป็น Full HD พันนะ frame rate เนี่ยจะเกาะอยู่ประมาณ860 ถึง 80 นะฮะอาจจะมีบางช่วงที่ไป100เหมือนเมื่อกี้นี้นะเห็นไหมขึ้น100นะครับบนอันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูแล้วเราสามารถใช้จอย controller พวกนี้ในการควบคุมได้เลย แต่ว่าผมจะต่อนะครับ ต่อเขาเรียกว่าต่อผ่านเจ้าตัว อะแดปเตอร์ฮับนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะตัวนี้ประมาณ300กว่าบาทนะครับแล้วผมก็เสียบกับพวกเมาส์คีย์บอร์ดเป็นแบบเซตมันนะ ผมจะแปะไว้ให้นะครับเสียบลงไปนะครับ หลายคนถามนะครับพี่ตัวเครื่องราคาเท่าไหร่นะครับตัวเครื่องราคาอยู่ที่ 25,000นะศูนย์ไทยประกันศูนย์มีรับประกันด้วยนะครับไปหาซื้อกันได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูราคานะฮะท่านผู้ชมนะหรือว่าเข้าไปซื้ออะไรพวกนี้นะครับไปโดด อันนี้ผมต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นเอานะครับท่านผู้ชมนะอันนี้เล่นผ่าน micro SD card ด้วยอันนี้เกมนี้ลงใน micro SD card นะถือว่าลื่นนะครับทำได้ดีนะ หลายคนบอกพี่ micro SD card มันร้อนมากเลยใช่มันร้อนอยู่นะครับ พอตัวเลยนะครับ เพราะว่า ไอ heatsink ระบายความร้อนกับภาคจ่ายไฟมันอยู่ใกล้ๆกันในฝั่งนี้นะครับ แต่นี่ทำได้ frame rate ดีประมาณนี้เลยคนดูเนี้ยเกาะ60ตลอดนะ มาพูดถึงเรื่องสเปคกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ พูดถึงเรื่องสเปคนะครับ สเปคตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของCPU เป็น Ryzen Z1 Extreme นะ 8 Core 16 Thread Up Boost 5.1 GHz นะฮะท่านผู้ชม24 Cache 24 นะ ออกแบบมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ แต่ไม่ใช่ 3D นะ ไม่ใช่ X 3D นะฮะเทคโนโลยีการผลิตนะครับ 4 นาโนเมตรนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ 4 นาโนเมตร แล้วก็มีการ์ดจอติดมาในตัวนะฮะ การ์ดจอติดในตัวคือเป็น RDNA 3 นะ 12 CU นะครับ ตัวนี้เนี่ยความแรง up to 8.6 teraflop นะ 8.6 teraflop เลยนะครับ เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาที่แรงมากๆนะครับ ในตอนนี้นะ แล้วแรมเป็น 16 กิกนะ LPDDR5 แบตเตอรี่นี่ 40 วัตต์อาวนะครับ หรือว่าประมาณ 3,500 มิลลิแอมนะฮะท่านผู้ชมนะ ประมาณนั้นนะแบตจะอยู่ได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ แบตก็ถือว่าหลวมอยู่ แบตไหลอยู่นะครับ ก็แนะนำซื้อ power bank เอานะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ซื้อ power bank ไว้ให้นะครับสำหรับเอามาต่อใส่แบบนี้นะครับ เวลาเล่นอยู่บ้านก็เสียบเอานะ มันจะแรงขึ้นเป็น 8.6 teraflop นะ อันนึงผมแปะไว้ให้มันเห็นเป็นอันนี้ก่อน เห็นเป็นค่า ดูที่มุมบนขวามือก็ได้นะครับ ซูมเอานะถ้าใครดูใน YouTube นะครับ นี่ทำได้ดีเลยปรับมุมมองไปได้นี่ว่ากด V นะครับ ผมลืม โอเค เอาว่ะ frame rate ถือว่าใช้ได้เลยนะ เสียงค่อนข้างดังนะอันนี้ลำโพงนะซ้ายขวาลำโพง ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ หูฟังนะครับเอ้ยไม่ใช่หูฟังไอไมโครโฟนนะครับลมนี่จะดูดเข้าจากด้านหลังนะครับ แล้วก็พุ่งออกด้านบนนะ เอ้ยแหลมเปรี้ยเลย คนดูเห็นไหม frame rate นี่เกาะอยู่ประมาณนี้เลยถ้าอยู่ในบ้านไม่มีฉากไม่มีอะไรเยอะนะครับ ถือว่าแรงนะ แต่คนบอกพี่มันแรงเท่ากับการ์ดจอ 1050 Ti ไม่ใช่นะครับไอตัวนี้แรงกว่านะ ถ้าเล่นเกมอะเรื่องเล่นเกมไอเจ้าตัวนี้แรงกว่านะครับ แล้วมันสามารถถ้ามีขึ้นแรมในเครื่องเยอะนี่มันสามารถที่จะปรับเป็น8กิกได้ VRAM นะ แต่ตอนนี้มันปรับ standard มาให้แค่4กิกนะ มันจะดึงแรมจริงๆเราไปใช้นะฮะ นี่เห็นไหมโอ้ frame rate ใช้ได้เลยนะครับ นี่ 80 นะ ซึ่ง 1050 Ti อ่ะอาจจะทำไม่ได้นะ ถ้าปรับภาพ low Full HD 1000อ่ะทำ frame rate อาจจะไม่ได้เท่านี้นะครับ นี่ดูที่ตรงนี้เลยนะฮะ แต่ 1650 นะผมไม่เถียงนะครับ 1650 อาจจะทำได้นะ หรือ 1660 อาจจะทำได้นะครับ เพราะมันแรง ไอ้ตัวนี้มันแรงมันแรงไล่ๆกับ RX ถ้าเป็นค่าย AMD นะ RX 570 นะท่านผู้ชมนะ RX 570 นะครับ แล้วก็หรือว่า RX 6400 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับถือว่าแรงนะ แล้วก็กินไฟน้อยนะ กินไฟโดยรวมทั้งเครื่องนี่นะครับ ถ้าเสียบแบบเสียบ PD ชาร์จนะ 65 วัตต์เองนะครับ มันก็เหมือนโน้ตบุ๊ก Thin and Light นะครับ แต่ความแรงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่การ์ดจอมันนะกินแค่9ถึง15 วัตต์นะ ส่วน CPU นี่จะกินประมาณ 30 วัตต์นะครับ โอ้ใช้ได้ใช้ดีเลยนะ เป็นบลูทูธเป็น Wi-Fi 6E นะหลายคนบอกพี่ มันโหลดช้านะ มันโหลดเกมโหลดอะไรโหลดช้านะที่จริงมันไม่ช้านะ เราไปตั้ง limit มันไว้นะ ผมจะแปะไว้ให้นะ วิธีการแก้ตั้ง limit นะครับ แก้ตั้ง limit มันนะ นี่ปรับเป็นภาพมุมมองบุคคลที่1นะครับ ว้าว โอ้ใช้ได้ว่ะคนดูไปเฟี้ยวนอกบ้านได้ไปกินไก่นอกบ้านได้เลยนะนี่คนดูแหลมเปรี้ยกระเจี๊ยหอม มอสตานี่กด X วิ่ง โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ย เสียงค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับผมเนี่ย คือแบบมันแยกซ้ายขวาได้ดีมากเลยนะ เพราะว่า ASUS ค่อนข้างที่จะทำลำโพงออกมาดีนะครับ ตั้งแต่ gaming phone มาแล้วนะ gaming phone มันไอ้เจ้าตัว ROG Phone นะคนดูนะโอ้โหเสียงดีมากอะตัวนั้นน่ะ ดีที่สุดในรุ่นที่เป็น gaming phone แล้วนะครับเฉพาะเสียงนะเรื่องเสียง ส่วนเรื่องความร้อนนี่ก็บอร์ดบินบ่อยอยู่นะครับ ที่ผมเห็นในกลุ่ม แต่ว่าถ้าถามตรงๆว่ามันอยู่ที่การดูแลนะ อยู่ที่มือนี่เห็นไหมพอมาเจอแบบฉากเยอะๆ56 เฟรมนะครับ แต่แค่นี้ก็ถือว่าโอแล้วนี่ผมปรับภาพ low สุดแล้วนะ ให้ดูอันนี้คือแบบเข้ามาไม่ปรับอะไรเลยนะครับ คือระบบมันปรับให้อัตโนมัตินะมันคำนวณให้ว่าเออเครื่องมันจะเล่นได้ประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมมีคอมตั้งโต๊ะอยู่แล้วนะครับ ที่เป็น ในส่วนของ Intel นะ Intel Core i7 นะครับ 13700K นะ ตัวนั้นนี่เป็นตัวแรงของผมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการ์ดจอ ไอ้อะไรนะ RTX 4070 Ti 40 teraflop นะตัวนั้น แต่ตัวนี้ 8.6 นะครับ ไป มันโพชินกิเหรอวะ นี่แป๊บแป๊บตุกตักตุกตักเลย ตัวนี้ต่อออกจอได้ด้วยนะคนดูผมบอกก่อน60 เฟรมครับไปชิวๆ เฮ้ย Warzone ตัวนี้ก็เล่นได้ดีนะ Warzone เนี่ย50 เฟรมตลอดนะครับ หลายคนบอกพี่สำหรับผมมันไม่ไหวหรอกอ้าวเอาอีกแล้วมึงจะเอาแรงขนาดไหนวะซื้อหรือยังถามก่อน ไปหาเลยเด็กที่นี่ กวนเธอมันตึกตักยังมี อยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้เล่น FiveM นอกบ้านได้อุ้ย อ๋อ บอสคนดูสวยตายตายตายตุเย่ตุเย่ แล้วนึงมีอะไรให้เก็บไหมนี่หนุ่ม อ๋อไปกดผิดผมไม่ได้เล่นนานคนดู PUBG มือ PUBG คอมนะไม่ใช่ PUBG มือถือเด้อคนดูเด้อ โอเค ปั๊บแป๊บนึงผมเข้าบ้านไปฮิวยาก่อน เอาว่ะเอาว่ะยังตึงยังตึง ล่ำยาก่อนเลยเดินแล้ว เฮ้ยใช้งานได้ดีเลยนะคนดูนะ เห็นไหมมันจะมีค่าบริโภคพลังงานอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็บอก เปอร์เซ็นต์การใช้งานของ GPU CPU อยู่นะครับ แล้วก็มีบอกอุณหภูมินะ จริงๆผมแนะนำเวลาใครที่เสียบ PD ชาร์จอะไรพวกนี้นะครับก็ ปรับพัดลมด้วยปรับรอบพัดลมด้วยมันจะได้แบบแรงๆหน่อยนะครับ นี่เราสามารถปรับได้นะหลายคนบอกพี่ผมซื้อมาแม่งไม่ลื่นเลยว่ะสัตว์แม่งหลอกขายกูเอาจริงๆแล้วคุณต้องปรับในนี้นะเธอให้เป็นโหมดเทอร์โบนะครับตรงนี้นะ25 วัตต์หรือว่า30 วัตต์แล้วก็ปรับไอ้ตรงนี้ด้วย AMD RSR นะมันจะได้เล่นได้นะครับมันจะได้เล่นได้ลื่นเพราะว่าตัวนี้เป็นขยายสเกลแล้วทำให้ frame rate เยอะขึ้นนะเหมือนกับ DLSS แหละคนดูแต่ว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ของ AMD นะครับ ไปว่าไปว่า ก้นเธอมันตึกตักยังมี เจระเบิดระเบ้อ baby do the work ผมมันยิงกันตรงไหนวะมันนัวกันอย่างมาฝั่งนั้น ไป เนี่ยใกล้ใกล้ ปักปักปุกปักเลยอะลำโพงดีมากคนดู บองตรงมารู้เรื่องเลย ยับ โอ้แถวนี้แม่งมีคนตายเยอะจังวะ Very nice very good man ที่ไหนวะฝั่งนู้นเหรอ เฮ้ย แถวนี้แถวนี้นี่เห็นแวบๆ เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ย ผมลืมไปว่าเกมนี้แม่งต้องสเปรย์เมาส์ สวยอุ้ยอุ้ย โดดก่อนโดดก่อนบอสบอสบอสมันยิงบอสมันยิง เอาแม่งไม่มีกระสุน เอาว่ะเอาว่ะ โอเคโคตรโหดโคตรตรึงเอาว่ะเอาว่ะ กระสุนผมไม่พอเหรอวะ โอเคกระสุนน่าจะไม่พอจริงๆนะครับตอนแรกอะ คิดถึงเธอตั้งแต่คำยันเจ้าทำตรงแต่คิดเหมือนกันหรือเปล่า ยังโหดยังตรึงยังโหดยังตรึง ไปลุย อันนี้ผมไม่มีกระสุนเลยคนดู ตอนนี้ PUBG เปิดโหลดฟรีนะคนดูนะไปเล่นกันได้นะครับ โหลดศูนย์สักหน่อยเว้ยกระป๋องอร่อย ป๋องอร่อย อุ้ย วัดเตย ว้าวโหลดก่อนครับ สวย โอ้โหปืนแม่งอย่างแรงอย่างตรึงนะคุณดูนะ หาเก็บไอ้ส่วนของลูกกระสุนอยู่ ไม่มีเลยเว้ยแถวนี้ ลูกกระสุนลูกซอง โหลดไม่ได้เลย โอเคเก็บกระสุนมาครับ เอ๊ะ ใส่แล้วนี่หว่า เดี๋ยว3 นัดแล้วนี่ อุ้ยไม่ใช่แม่งเอ้ยระแวง <laughs> ระแวง วงมาแล้ว หนึ่ง ปรับปืนใหม่ก่อน เอาเป็นเคาะทีละนัดหน่อย โอเค ตุยเย่ครับ ไปครับ เฮ้ย ยังมีอยู่แถวนี้อีกหรือ ตักตักเลยเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย ด้านบนด้านบนนี่ไง สวย ยิงบอสยิงบอสชิวๆเป็นสิวได้ไง เฮ้ย ใครมันเคาะนั่งหนาวะ ซ้ายซ้าย แม่งเหมือนมันอยู่แถวนี้ เหมือนมันชัดมาจากตรงนี้ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง มีอีกตัวหนึ่ง โอ้โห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  โอเค โอเค ว้าว ตาย <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ PUBG นะ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ประมาณ 60 frame rate ขึ้นไปเลยนะฮะ60 ถึง 140 นะ อยู่ที่ช่วงนะครับ ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ใครอยากให้ผมใครอยากขอให้ผมเล่นเกมไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับท่านผู้ชมนะ ผมจะพยายามทำลงให้ทุกๆเกมแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็สำหรับวันนี้พี่โคกตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันพี่โคก channel เพราะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า